สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายวันที่ 8 ตุลานะครับ คลิปนี้ก็จะชวนมาดูเรื่องอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ท่านเจ้าของบ้านนะที่จะสร้างบ้านหรือว่า จ้างเขาออกแบบบ้านเนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอันนึง ซึ่งผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะเพื่อจะได้เป็นความรู้นำไปตรวจแบบหรือตรวจเช็ค ฟังก์ชันการใช้งานนะตรงนี้อธิบายก่อน ตรงนี้มันเป็นดาดฟ้าข้างบนเนาะดาดฟ้าเป็นห้องโถงนะสูงประมาณ เอาตั้งแต่พื้นเนี่ยถึงนู่นเนี่ยก็ประมาณ6เมตร40นะประมาณ6เมตร40นะแต่ถ้าถึงตรงนี้ก็ประมาณ6เมตรนิดๆนะครับ คราวนี้ถึงจะพาดูเนี่ยพาดูอะไร พาดูอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการ เดินท่อนะครับเดินท่อเพื่อ เอาน้ำฝนนะที่อยู่ บนเพดานเนี่ยนะครับบนเนี้ยลงมาซึ่งอันนี้เราวางสลิปไว้ตั้งแต่แรกแล้ว มันก็จะผ่านมานี่ได้นะทีนี้ถ้าไม่ได้วางไอ้ช่องนี้นะครับตอนที่ก่อสร้างนะมันก็ต้องลอดใต้คานซึ่งจะทำให้ระดับท่อมันต่ำซึ่งเวลาทำฝ้านะทำฝ้าก็จะมีปัญหาคือต้องต่ำลงมาอีกนะแต่อันนี้ก็คือถ้าวางไว้แต่แรกแล้วนะมันก็ ฝ้าก็คือสามารถขึ้นได้สูงขึ้นไปได้อีกนะครับลงมานี่นะครับก็ลงมานี่นะ แล้วก็ลงมาที่ช่อง เขาเรียกช่อง Shaft แบบนี้นะ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือตรงนี้ ไอ้ช่อง Shaft ก็คือเป็นช่องที่แบบว่า เป็นท่อนะท่อเอาน้ำขึ้นน้ำลงหมายความว่าเอาน้ำเสียลงมาเอาพวกท่ออึลงมา สายไฟอะไรบางทีก็จะมาผ่านช่องนี้ทีนี้ ในการพิจารณาเนี่ยว่ามันควรจะมีอยู่ตรงไหนนะมันถึงจะสวยแล้วก็เป็นประโยชน์เนี่ย อันนี้จำเป็นบางที คนที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านก็อาจจะไม่ได้คิดแบบคนที่จะอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับอย่างเนี้ยอย่างช่องตรงนี้นะมันก็จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างก็เป็นที่ผ่านของพวกสายไฟต่างๆนะแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเฉพาะห้องน้ำตรงนี้เนี่ย ก็จะลงมาที่นี่นะ supply น้ำขึ้นไปที่นี่ลงมาที่นี่ นะครับแล้วก็ไอ้น้ำเมื่อกี้น้ำฝนมันก็ลงมาที่นี่ด้วยครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะดี ทีนี้มันก็ต้องดูอะไรบ้างหรือพิจารณาอะไรบ้างนะครับก็พิจารณาว่าไอ้ช่อง Shaft เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ย ตำแหน่งมันโอเคไหม นะตำแหน่งที่มันอยู่อ่ะมันดีไหมมันสวยไหมมองจากภายนอกหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานข้างในอ่ะ มันโอเคไหมมันสวยไหมมันเหมาะสมหรือเปล่า นะถ้าย้ายไปอยู่ตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้ดีไหม โดยทั่วไปก็อยู่ใกล้ๆห้องน้ำนะแต่ว่าก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะก็แล้วแต่ว่าเราวางแผนใช้พื้นที่ยังไง เนี่ยตรงเนี้ยเป็นช่องที่ มีความสำคัญถ้าเป็นบ้าน2ชั้นนะบ้านชั้นเดียวไม่ต้องมีนะครับบ้านชั้นเดียวไม่ต้องมี2ชั้น3ชั้นนะหรือตึกสูงๆก็จะมีไอ้ช่องพวกนี้เนี่ยเป็นเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าตึกสูงๆช่างเขาเราเอาบ้านก่อนบ้านเนี่ยคือ1ตำแหน่งของช่องนี้2รูปร่างนะรูปร่างของช่องนี้ สามารถบอกหรือกำหนดได้ว่าอยากให้เป็นรูปร่างแบบนี้กว้างยาวประมาณเท่านี้ นะครับก็ต้องถามผู้ออกแบบด้วยว่าจะใส่อะไรลงไปในนั้นนะมันพอไหมนะใหญ่เกินไปไหมเล็กเกินไปไหม นะตำแหน่งที่อยู่นะอย่างนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำ นะอยู่ใต้ห้องน้ำนั่นแหละนะอะไรๆมันก็จะมาผ่านที่นี่อันนี้ก็ถือว่าดีนะตำแหน่งเหมาะสมแล้วก็ดี นะแต่บางจุดเนี่ยก็ต้องดูว่า ดีหรือเปล่านะต้องมีกี่จุดนะครับ นั่นก็ จะทำให้เราเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ดีนะพวกช่องแอร์ พวก ระบบปรับอากาศนะสายไฟ น้ำที่มาจากท่อน้ำทิ้งนะน้ำดี อะไรเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย นะซึ่ง ใช้ประโยชน์ได้นะแต่ว่าบางทีมันทำให้สูญเสียฟังก์ชันการทำงานของบ้านหรืออยู่ตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะก็จะทำให้ ไม่ดี ก็เป็นจุดอันหนึ่งที่เจ้าของบ้านนะ ที่จะให้จ้างเขาออกแบบบ้านหรือว่าตอนสร้างบ้านก็ยังสามารถ ดูได้แก้ไขได้นะตำแหน่งพวกนี้นะเอาให้ดีที่สุดเหมาะที่สุดนะก็จะดี สำหรับผู้ใช้บ้านผู้อยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านใดที่มีคำถามนะก็ถามมาได้นะครับทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับอันนี้ก็พอผมยืนถ่ายจากชั้นล่างนะครับมันก็เลย <laughs> ต้องแหงนหน้ามองประมาณนี้นะครับงั้นขอจบเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ